โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับ Pokemon Scarlet Violet กันอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นอีเวนต์ Raid เจ็ด ดาวอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Empoleon Pokemon Starter ธาตุน้ำ Gen สี่ ก็อีเวนต์นี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ แล้วก็รอบ สอง นะครับ วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาที่detail ของเจ้า Empoleon กันเลยดีกว่านะครับ ก็เจ้า Empoleon นะครับโปเกมอนธาตุน้ำและก็เหล็ก Tera Type ที่มาในรอบนี้นะครับจะเป็น Tera Type ธาตุน้ำแข็ง นิสัยนะครับจะมาเป็น Modest เพิ่ม Special Attack ลด เอ ที เค Ability เป็น Hidden Ability Competitive นะครับ Competitive เนี่ยก็ถ้าหากว่าโดนลด stat นะครับด้านใดด้านหนึ่งก็ตาม จะทำการ Boost Special เอ ที เค ให้ สอง ระดับนะครับ ก็เป็น Ability ที่ทำให้raid ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างน่าปวดหัวนะครับ เพราะว่าเราห้ามทำการ debuff เด็ดขาด ท่าโจมตีนะครับจะมีท่า Surf Flash Cannon Ice Beam แล้วก็ Gas Knot ส่วนผู้ช่วยของเราในครั้งนี้นะครับก็คือคาบิกอน คาบิกอนนะครับโปเกมอนธาตุ normal Tera Type ที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้เป็น Tera Type ธาตุเหล็กนะครับ ไอเทมนะครับจะถือเป็น Shell Bell ตีแล้วดูดเลือด นิสัยเนี่ยจะลงเป็น Adamant นะครับ เพิ่ม เอ ที เค ลด Special เอ ที เค อี วี เนี่ยก็ลงเป็น เอช พี สองห้าสอง เอ ที เค สองห้าสอง Ability ใช้เป็น Trick Fat โดนการโจมตีธาตุไฟและน้ำแข็งเบาลง ส่วนท่าที่ติดไปนะครับก็จะมีท่า Heavy Slam Amnesia แล้วก็ Belly Drum แค่ สาม ท่าที่จำเป็นนะครับ Screech เนี่ยก็ติดไว้ก็ได้นะครับเผื่อกรณีฉุกเฉิน แล้วก็ท่า Heavy Slam นะครับอย่าลืมใช้ พี พี Up เพื่อเพิ่มจำนวนครั้งการใช้นะครับ จะได้ใช้ได้ สิบหก ครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ได้แค่ สิบ ครั้งเนี่ย มันจะไม่พอสำหรับการจัดการเจ้า Empoleon นะครับ แล้วก็ที่อย่าลืมเลยนะครับ ก็คืออย่าลืมเอาไปอัดเลเวลให้เต็มร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปเข้า Hyper Training เพื่ออัด ไอ วี เนี่ยให้เต็มด้วย ส่วนวิธีการสู้นะครับ มีหนึ่งอย่างเลยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของบอทนะครับ รอบนี้นะครับเราห้ามใช้บอทที่มีความสามารถในการ debuff เด็ดขาดเลยนะครับ พวกตัวที่มี Intimidate เนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็พวกตัวอื่นที่มีท่า debuff นะครับ หรือว่ามีท่าโจมตีที่ตีแล้วติด debuff ได้เนี่ย ก็ไม่ควรใช้นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือบอทอยู่ หก ตัวที่สามารถใช้ได้นะครับ ก็จะมีโอลิวา โนโกโกจิ แบ็กกี้ ซาไน เฮราคอส แล้วก็คอสแซนครับ ก็ หก ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีท่า debuff นะครับ สามารถใช้งานได้ ในส่วนของตัวเราเองเนี่ยผมก็จะมีstep ให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ลงมาถึง turn แรกเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ Amnesia หนึ่งทีนะครับ เพื่อ buff Special Def ของเราเข้าไป สอง ระดับนะครับ ทีนี้เนี่ย Empoleon จะตีเราเบาแบบเบามากๆนะครับ จะมีแค่ท่า Gas Knot เนี่ยที่มันค่อนข้างแรงนิดนึง เพราะว่าเป็นท่าที่เล่นกับน้ำหนักตัวนะครับ และคาบิกอนมันตัวหนักอยู่แล้ว เราก็เลยจะหนี Gas Knot ให้ไวที่สุดนะครับ หลังจากที่เรา Amnesia ใน turn แรกเนี่ย หลังจากนั้นเราก็จะใช้ท่า Heavy Slam รัวๆนะครับ เพื่อเก็บ stack ในการแปลง Tera พอแปลงเทล่าได้แล้วนะครับ ก็ทำการแปลงเทล่าเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเลือดเหลือเยอะมากๆเนี่ยก็ใช้ Belly Drum นะครับ เพื่อ buff เอ ที เค ตัวเองให้เต็ม หก ระดับ ที่เหลือก็แค่ใช้ท่า Heavy Slam นะครับ เพื่อโจมตี step เนี่ยก็มีแค่นี้นะครับ ก็แค่ลงมา Amnesia หนึ่งทีนะครับ เพื่ออาจะได้รับ damage ได้ชิวๆนะครับ แล้วก็ Belly Drum หลังจากนั้นก็ Heavy Slam แค่นี้เองนะครับ ถ้าหากว่าโดนล้าง stat นะครับ เราก็แค่เริ่ม loop ใหม่นะครับทำการ Amnesia Belly Drum แล้วก็ Heavy Slam จริงๆ raid นี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยากคือการหา bot นะครับ ให้มันไม่มีตัวที่มีท่า debuff อะไรเลยนะครับ ให้มันมารวมทีมกันครบ สี่ ตัวเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ยากนะครับ แต่ถ้าได้ bot ที่ไม่มีท่า debuff ครบทีมแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า Empoleon เนี่ยตีเราเบาแบบเบามากๆเลยนะครับ ส่วน bot ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นซาไนท์นะครับ เพราะว่าซาไนท์เนี่ยมีท่า Life Steal ที่คอยจะเพิ่มเลือดให้เราได้เรื่อยๆนะครับเขาก็จะคอยกดท่า Life Steal เนี่ยคอยฮิวเลือดให้เราอยู่ตลอดนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมลืมติดไอเทม Shell Bell นะครับ แล้วก็ถ้า Heavy Slam เนี่ยผมก็ลืมใส่ พี พี Up นะครับ มีแค่ สิบ ครั้ง ก็เกือบที่จะไม่พอนะครับ ต้องลองเสี่ยงนะครับ ใช้ท่า Screech เพื่อ debuff อีกฝั่งทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นด้วย แต่ว่าก็โดนตีแรงขึ้นเหมือนกัน แล้วพอท่าหมดแล้ว Empoleon ก็เหลือเลือดอยู่นิดเดียวเองนะครับ ก็เลยให้ bot เนี่ยช่วยตีให้ได้นะครับ ทั้งที่ผมเนี่ยไม่มีท่าโจมตีแล้ว เวลาทุกคนไปตีกันเองเนี่ยก็เอาไปให้ครบแล้วกันนะครับ เพราะว่ากว่าจะรี bot เจอห้องที่มันใช้งานได้เนี่ยก็ค่อนข้างนานนะครับ ถ้าลืมอะไรไปอย่างผมเนี่ยเรียกว่าอยากจะกดออกก็เสียดาย bot นะครับ ก็เลยต้องลองฝืนสู้ไป แต่ถ้าเอาไปครบเนี่ยก็น่าจะสู้ได้แบบง่ายๆนะครับ เพราะว่า raid นี้คือแบบ ใช้คาบิกอนแล้วเนี่ยมันแบบมันตีเราเบาแบบเบาสุดๆเลยนะครับ เบาแบบแทบจะสะกิดเลยดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย